สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ ทุกท่านวันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆคะเปิดหน้า ภาษาไทยหน้า 12 มี1นำ2เลขไทยนะคะ เปิดครูแต๋วเจอแล้วค่ะ อ่านคำสั่งว่าเขาให้เขียนวงกลม ล้อมรอบคำที่มีสระอำ แล้วฝึกอ่านนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งวงกลมลูก มาอ่านตามครูแต๋วก่อนนะคะ มอแอแมไม่เอกแม่คออาคาไม่โทค้า ขออายอขายสอโอมอสมไม่โทส้ม ตออำตำ แม่ค้าขายส้มตำ เลื่อนลงมาดูเห็นไหมมีแม่ค้าด้วยเขามีรูปภาพให้ดูด้วยนะคะ ต่อไป คออุนอคุณมอแอแมไม่เอกแม่ซออือซือไม่โทซื้อกออำกำลอไอไล หอไอไหไม่โทให้หอนออูหนูนออีดอนิด คุณแม่ซื้อกำไล ให้หนูนิด เห็นไหมคะคุณแม่ซื้อกำไลให้หนูนิด ดูรูปด้วยนะคะ ต่อไปคออุนอคุณตออาตาทออำทำนออานาคุณตาทำนาโอ้ไถนาใหญ่เลยมีควายด้วยเห็นไหมคะ ต่อไปคออุนอคุณปออาปาไม่โทป้าตอเอนอเต็นไม่โทเต้น รออำรำคุณป้าเต้นรำเนี่ยเต้นรำกายบริหารกันใหญ่เลย ต่อไปคออุนอคุณยออายอยายทออำทำออาอาหออารอหารตอโอมอตมไม่โทต้ม ยออำยำกออุนอกุงไม่โทกุ้ง คุณยายทำอาหาร ต้มยำกุ้งโอ้โหน่าทานจังเลยค่ะเสร็จแล้วเด็กๆก็เอาดินสอมานะคะ แล้วก็หาคำที่มีสระอำ แถวแรกเราเห็นแล้วแม่ค้าขายส้มตำนี่ตัวสุดท้ายเลยต่อเต่าสระอำครูแต๋ววงแล้วนะคะ ตออำตำนะคะ ต่อไปแถวที่สอง คุณแม่ซื้อกำไลให้หนูนิด โอ้คำไหนที่มีสระอำ อ๋อเจอแล้วค่ะมีสระอาด้วยนะคะ เราจะเอาเฉพาะ คำที่มีสระอำครูแต๋วเจอแล้วกออำกำครูแต๋วก็วงกออำกำนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปเหลืออีก3แถวเด็กๆทำเองนะคะง่ายมากเลยค่ะเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะยังค่ะยังไม่มาส่งขออีกหน้าหนึ่งนะคะวันนี้เราขึ้นสระอิ นะคะหน้าต่อไปก็คือหน้า13ติดกันเลยหน้า13สระอินะคะ เรามารู้จักสระอิกันก่อนนะคะนี่สระอิแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านคำสั่งก่อนนะคะ เขียนสระอิ ตามรอยประ ฝึกอ่าน และระบายสีภาพนะคะเด็กๆมาดูการเขียนสระอินะคะ ครูแต๋วจะเขียนแล้วนะคะ เด็กๆดูนะคะเขียนสระอินะลูกนะ นี่ เริ่มจากจุดนี้นะคะเด็กๆก็ลากไป แล้วก็โค้งขึ้นข้างบนโอ้สระอิง่ายมากเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ นะคะ พอเขียนสระอิเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็มาดูรูปภาพใช่ไหมคะมาดูรูปภาพอันนี้อะไรคะดอกมะลิ ต่อไปกะปิ รูปอะไรคะบิดา เขาบอกให้เขียนตามรอยประนะคะรอยประ มออะมะ ลออิลิยังไม่ต้องเขียนตามรอยประนะคะอ่านก่อนนะลูก กออะกะ ปออิปิกะปิ บออิบิดออาดาบิดา นออานาลออิลิ กออากา นาลิกา กออะกะทออิทิ กะทิกะทิที่คุณแม่ใส่แกงนะคะ ลออิลิกอเอเก ลิเก เอาละค่ะเด็กๆอ่านแล้วทีนี้ก็มาเขียนตาม รอยประนะคะ ลากไป โค้ง นะคะ ขึ้นนะคะ ทุกตัวเลยเสร็จแล้วเด็กๆเขียนตามรอยประเสร็จแล้วเด็กๆก็ ระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่ง ให้คุณครูดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ